ชายคนหนึ่งมาพบผม นามเขาคือจอห์น คอนเนอร์ ผู้มาเปลี่ยนทุกอย่าง
ณ ราตรีนี้เราจะชิงโลกของเราคืนมา สกายเน็ตรู้ว่ามันจะแพ้เลยพยายามพลิกเกม ส่งคนเหล็กสังหารย้อนไปช่วงเวลาก่อนสงคราม
ส่งไปเก็บใคร
เก็บแม่ผม
ผมขอไปเอง ให้ผมช่วยเธอ
มากับฉันที่อยากมีชีวิต ไคริส
รู้จักผมด้วยเหรอ
เด็กสาวที่คุณย้อนเวลามาช่วยไม่มีแล้ว
และไอ้หนังหุ้มเหล็กนี่ใคร
ยินดีที่ได้พบกัน
ฉันฝึกให้เขาทำตัวกลมกลืน รู้ต้องฝึกอีก จอห์น
สวัสดีครับแม่
ทำไมมาโผล่ที่นี่ได้ ป๋าทำอย่างนั้นทำไมอะ
จอห์น
ครองนี่แล้วกัน
แม่ที่สอนผมมาคงจะเป็นปลื้ม
เขาอยู่ตรงไหน
ออกไป
ฉันไม่ใช่จักรกล ไม่ใช่มัน แกมันก็แค่ซาก
ป๋าต้องออกมาก่อน
ไม่ว่ามันทำอะไรกับจอห์นเราจะหาทางแก้
ถ้าอดีตเปลี่ยนได้ อนาคตก็ต้องเปลี่ยนได้ ทำตัวให้เป็นประโยชน์
ฉันรอแกมานานแล้ว
ช่วยหาทางสลัดที
ผมจะกลับมา
อะไรเนี่ย